เรื่องราวที่จะนำคุณดำดิ่งสู่ความหวาดกลัว และความลึกลับของแม่ซื้อ วิญญาณที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ทั่วไป และความรักที่บริสุทธิ์ของแม่ ที่จะต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น เพื่อรักษาลูกน้อยไว้ในโลกนี้ อย่าลืมหลับตา หากคุณได้ยินเสียงกระซิบจากเงามืด มันอาจจะเป็นเธอ แม่ซื้อ ผู้เฝ้ารออยู่ในความมืด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ผีบาทเดียว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ซื้อ โดยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับแม่บุญอิ่ม ซึ่งเล่าให้ฟังว่า บุญอิ่มนั้นอาศัยอยู่บ้านไม้เล็กๆหลังหนึ่ง อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองพิจิตร ตั้งอยู่ในหมู่บ้านที่เงียบสงบ ทุกคืนหลังพระอาทิตย์ตกดิน บ้านนี้จะกลายเป็นที่พักผ่อนของบุญอิ่มและน้องกุ๊กไก่ ลูกสาววัยหกเดือนของเธอ ส่วนอำนาจ พ่อของน้องกุ๊กไก่ ทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เขาต้องทำงานกะกลางคืนเป็นประจำ ทำให้บุญอิ่มต้องดูแลลูกน้อยเพียงลำพัง ส่วนกลางวันนั้น อำนาจก็จะพักผ่อนเอาแรง ช่วยเลี้ยงลูกบ้างเป็นครั้งคราว น้องกุ๊กไก่เป็นเด็กที่มีลักษณะน่ารักน่าชัง แต่ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เธอกลับกลายเป็นเด็กที่ร้องไห้บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในตอนกลางคืน บุญอิ่มรู้สึกกังวลและเหนื่อยล้า แต่ก็ต้องคอยกอดปลอบโยนลูกน้อยของเธอจนสงบลง อย่างไรก็ตาม ทุกครั้งที่กุ๊กไก่เงียบลง บุญอิ่มจะสังเกตเห็นว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่แปลกไป บ้านที่เคยเงียบเหงา เหมือนมีความเคลื่อนไหวที่บุญอิ่มมองไม่เห็น คืนหนึ่ง ขณะที่บุญอิ่มกำลังกล่อมน้องกุ๊กไก่ ที่ร้องไห้งอแงอยู่นั้น เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างบ้าน ส่งเสียงเหมือนใครบางคนกระซิบเรียก บุญอิ่มสะดุ้งตัวขึ้น และรีบเดินไปดูที่หน้าต่าง แต่ไม่พบใคร บุญอิ่มกลับมาที่ห้องนอน ก็พบว่าลูกน้อยนั้นได้เงียบลงแล้ว ไม่ได้ร้องไห้อีกต่อไป แต่เมื่อบุญอิ่มเข้าไปใกล้เตียงของน้องกุ๊กไก่ เธอกลับรู้สึกถึงความหนาวเย็นขึ้นมาจากพื้นห้อง ในเงามืดที่ถูกปกคลุมด้วยแสงจันทร์บางๆ บุญอิ่มเห็นเป็นเงาลางๆของผู้หญิงแก่อายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปี ยิ้มแย้มพลางนั่งอยู่ข้างเตียงของน้องกุ๊กไก่ มือของหญิงแก่นั้นค่อยๆลูบผมของเด็กน้อยอย่างอ่อนโยน น้องกุ๊กไก่ไม่ได้แสดงอาการกลัวหรือตื่นเต้น เธอเพียงมองดูผู้หญิงคนนั้นด้วยสายตาที่สดใส บุญอิ่มขนลุกขึ้นทันที แต่บุญอิ่มทำได้เพียงจ้องมอง ด้วยความกลัวจับใจ ผู้หญิงแก่นั้นหันหน้ามายิ้มให้กับบุญอิ่ม เป็นรอยยิ้มที่ทั้งอ่อนหวานและชวนขนลุกในคราวเดียวกัน และในทุกๆคืนถัดมา เมื่อใดก็ตามที่น้องกุ๊กไก่ร้องไห้จนเสียงหายไป ก็จะได้ยินเสียงลมพัด แต่เหมือนเสียงกระซิบที่ฟังไม่ชัดเจน แต่เป็นเสียงที่น่าหวาดกลัว พัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง สักระยะเวลาหนึ่ง น้องกุ๊กไก่ก็จะเงียบและหลับในที่สุด ตลอดเวลาบุญอิ่มก็คิดว่าตัวเองคิดมากไป หูแว่วบ้าง เพราะได้ยินแต่เสียงแผ่วๆ ไม่เห็นเงาหรืออะไรทั้งนั้น เป็นแบบนี้มาเกือบจะเดือน มีอยู่คืนหนึ่ง ที่มืดมิดยิ่งกว่าคืนไหนๆ บุญอิ่มตื่นขึ้นมากลางดึกเมื่อได้ยินเสียงแปลกๆ คล้ายกับเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง ซึ่งบุญอิ่มได้หันไปดูนาฬิกาบนผนังบ้าน มันบอกเวลาตีสองกว่าๆ น้องกุ๊กไก่ที่อยู่ในเปลก็เริ่มร้องไห้งอแงเสียงดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เสียงร้องของน้องกุ๊กไก่ไม่เหมือนเดิม มันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและกระสับกระส่าย บุญอิ่มลุกขึ้นจากเตียงด้วยความงัวเงียและรีบเดินไปหาลูกสาว เมื่อบุญอิ่มเดินเข้ามาใกล้เปลของกุ๊กไก่ แสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างเล็กๆ ทำให้เธอเห็นเงาเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ บนผนัง เงาที่ไม่ใช่เงาของบุญอิ่มและลูกสาวนั้น หัวใจของบุญอิ่มเต้นรัวด้วยความกลัว บุญอิ่มหยุดยืนอยู่กับที่ และมองเงานั้นเคลื่อนไหว มันค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ๆ เต็มไปด้วยท่าทีที่สง่างาม แต่ชวนสยองขวัญ เงานั้นเป็นเงาของหญิงชรา คนเดียวกับที่เธอเคยเห็นเมื่อก่อนหน้านี้ แต่คืนนี้ เงานั้นดูชัดเจน และมีรายละเอียดมากกว่าที่เคย เงาผมขาวยาวเป็นลอน ของหญิงชรานั้นโยกไหวไปมาอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าว เธอมีใบหน้าซีดเซียวที่ดูเหมือนผิวแห้งกรังกับดวงตาที่มืดมิดไม่เหมือนกับดวงตาของคนทั่วไป ดวงตาคู่นั้นไม่มีแววแต่ดูกลืนแสงสว่างทุกอย่าง บุญอิ่มพยายามถอยหลังอย่างช้าๆ แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็ไม่สามารถละสายตาออกจากเงาหญิงชราคนนั้นได้ เงานั้นเริ่มเคลื่อนที่มาหาน้องกุ๊กไก่ที่ร้องไห้เสียงดังด้วยความหวาดกลัว แต่เมื่อมันเข้ามาใกล้เปลเด็ก น้องกุ๊กไก่กลับหยุดร้องไห้เงียบลงทันที ราวกับว่าเด็กน้อยรู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร บุญอิ่มรู้สึกถึงลมหายใจของตัวเองที่หนักหน่วงขึ้น ในหัวใจของบุญอิ่มเต็มไปด้วยคำถาม ว่าทำไมเธอถึงต้องการลูกของฉัน บุญอิ่มไม่สามารถหาคำตอบได้ แต่สิ่งหนึ่งที่บุญอิ่มรู้แน่นอนคือ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คน และความตั้งใจของเธออาจไม่ใช่เพื่อความดี เงาของหญิงชราก้มมองลงไปที่น้องกุ๊กไก่ด้วยสายตาที่ลึกซึ้งและยิ้มที่มุมปากอย่างอ่อนโยน มันเป็นรอยยิ้มที่ไม่ธรรมดา รอยยิ้มที่ซ่อนเร้นบางอย่างที่น่ากลัวอยู่ข้างใน ก่อนที่บุญอิ่มจะทันได้ตัดสินใจทำอะไรต่อ เงานั้นก็หันมามองที่บุญอิ่ม ดวงตาของหญิงชราเปิดกว้างขึ้น และเริ่มเปล่งแสงสีแดงเล็กน้อย เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าไปในดวงตาคู่นั้น ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเบาๆและเสียงกระซิบแผ่วๆ ดังขึ้นมาจากทุกทิศทางของห้อง เสียงนั้นไม่ได้มาจากหญิงชราตรงหน้าเธอ แต่มันแผ่ซ่านไปทั่วทั้งห้อง ราวกับว่าเสียงนั้นมาจากหลายคนที่ล้อมรอบบุญอิ่ม บุญอิ่มรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆจับที่แขน บีบเบาๆ ราวกับจะย้ำเตือนถึงอะไรบางอย่าง แต่เมื่อบุญอิ่มหันไปมอง กลับไม่พบอะไร บุญอิ่มพยายามจะตะโกนออกมาเรียกสามี แต่ไม่มีเสียงใดๆออกมา เสียงของบุญอิ่มเหมือนถูกดูดกลืนไปในความมืด บุญอิ่มได้แต่ยืนนิ่ง มองดูหญิงชราผู้นั้นที่เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง คราวนี้เงาของหญิงชราดูยาวขึ้น และผิวหนังบนใบหน้าเริ่มลอกเป็นแผ่นๆ เผยให้เห็นโครงกระดูกสีดำ ใต้ผิวหนังที่คล้ายจะเรืองแสงอยู่ในความมืด เงาหญิงชราคลานเข้ามาใกล้บุญอิ่มช้าๆ จนกระทั่งใบหน้าของเธออยู่ตรงหน้า เธอสูดดมลมหายใจเข้าลึกๆ พยายามตั้งสติและพยายามหาทางหลบหนี แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น เงาหญิงชรากระโจนเข้าหาบุญอิ่มด้วยความเร็ว และหายไปในอากาศ บุญอิ่มรู้สึกถึงความเย็นที่พัดผ่านหน้า และกลิ่นเหม็นของเน่าเหม็นที่โชยเข้าจมูก บุญอิ่มรู้สึกถึงมือเย็นจัดของใครบางคนที่จับไหล่ของเธอ เธอหันกลับไปมองด้วยความกลัวสุดขีด และพบว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย ในใจบุญอิ่มเต็มไปด้วยความสับสน และความกลัวที่ไม่สามารถอธิบายได้ นี่เป็นครั้งแรกที่บุญอิ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ พอได้สติกลับคืนมา บุญอิ่มรีบวิ่งไปอุ้มลูกมากอดไว้ในอก นอนกอดกันอยู่แบบนั้น จนกระทั่งรุ่งสาง เมื่ออำนาจเปิดบ้านเข้ามา ก็พบว่าบุญอิ่มนอนกอดลูกอยู่ ด้วยความกลัวและความเป็นห่วง เลยเข้าไปปลุกและถามไถ่ ซึ่งบุญอิ่มก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้กับอำนาจผู้เป็นพ่อของลูกฟัง ทำให้ทั้งสองคนเป็นห่วงกุ๊กไก่เป็นอย่างมาก บุญอิ่มเริ่มรู้สึกถึงความวิตกกังวลที่หนักขึ้นในทุกคืน เธอพยายามหาทางปกป้องน้องกุ๊กไก่ ด้วยความกลัว ว่าผู้หญิงคนนั้นจะมาทำมิดีมิร้ายกับลูกสาว จนกระทั่งมาวันหนึ่ง ที่บุญอิ่มไม่สามารถทนต่อความหวาดกลัวและความกังวล ที่กัดกร่อนใจได้อีกต่อไป เธอตัดสินใจไปหาป้าสมบูรณ์ หญิงชราผู้มีอายุร่วมแปดสิบปี ที่อาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าหลังใหญ่ ตรงมุมสุดของหมู่บ้าน ป้าสมบูรณ์เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่บ้าน ว่าเป็นผู้ที่รู้เรื่องราวเก่าแก่ และตำนานพื้นบ้านต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องผีสาง และความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณ เมื่อบุญอิ่มมาถึงบ้านป้าสมบูรณ์ แสงจากโคมไฟเก่าๆ ที่แขวนอยู่บนระเบียงบ้าน ทำให้บรรยากาศดูสลัวและน่ากลัวขึ้นไปอีก ป้าสมบูรณ์นั่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน มองดูท้องฟ้ายามเย็น ที่พระอาทิตย์ใกล้ตกดินเต็มที เธอเหลือบมองบุญอิ่มด้วยสายตาที่คล้ายกับรู้เท่าทัน บุญอิ่มนั่งลงข้างๆ ด้วยสีหน้ากังวล พร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกคืน ที่น้องกุ๊กไก่ร้องไห้ และเงาของหญิงชราผู้นั้น ที่บุญอิ่มเห็นในห้องนอน ป้าสมบูรณ์เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเข้ม และแฝงไปด้วยความลึกลับ แม่ซื้อไม่ใช่ผีทั่วไป แต่เป็นวิญญาณที่มีหน้าที่ดูแลเด็กทารกตั้งแต่แรกเกิด ตามความเชื่อโบราณ แม่ซื้อมีหลายคน แต่ละคนมีลักษณะและบุคลิกแตกต่างกันไป บางคนก็เมตตาและคุ้มครอง แต่บางคนก็อาจพาลูกของเจ้าติดตามไปด้วย หากพวกเขารู้สึกว่าผู้เป็นแม่ไม่สามารถดูแลเด็กได้ดีพอ บุญอิ่มฟังอย่างตั้งใจ รู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในโลกของป้าสมบูรณ์ ป้าสมบูรณ์หยุดเล่าชั่วครู่ แล้วถอนหายใจลึกๆ ก่อนจะเล่าต่อว่า ในสมัยก่อน เมื่อเด็กเกิดใหม่ มักจะมีพิธีบูชาแม่ซื้อ เพื่อให้นางคุ้มครองเด็กและไม่พาเด็กไป แต่บางครั้งหากแม่ซื้อพอใจเด็กมากเกินไป พิธีนั้นก็อาจไม่ช่วยอะไรได้ เพราะแม่ซื้อดวงจะค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในชีวิตของเด็กทีละน้อยทีละน้อย และเมื่อถึงเวลาที่นางคิดว่าเหมาะสม นางจะพาเด็กไปอยู่ในโลกของนาง บุญอิ่มเริ่มรู้สึกถึงความเย็นจนขนลุกไปทั่วทั้งตัว ด้วยความกลัวในเรื่องที่ป้าสมบูรณ์กำลังพูด ป้าสมบูรณ์เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า และกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึม แต่ก็มีเรื่องเล่ามานานนับร้อยปีว่า หากแม่ซื้อได้สัมผัสถึงความรัก และความเอาใจใส่อย่างแท้จริงของผู้เป็นแม่ อาจทำให้นางยอมถอยกลับไป หากเจ้ารักลูกของเจ้ามากพอ และแสดงให้นางเห็นถึงความรักนั้นทุกคืน บางทีอาจจะทำให้นางยอมจากไปได้ เมื่อได้ฟังเช่นนั้น บุญอิ่มยิ่งรู้สึกถึงความหนักหนาของสถานการณ์ในตอนนี้ เธอรู้ว่าเธอไม่อาจประมาทวิญญาณของแม่ซื้อได้ แต่นั่นก็ไม่ทำให้เธอย่อท้อ ด้วยความรักที่เธอมีต่อน้องกุ๊กไก่แน่นแฟ้น ยิ่งกว่าอะไรบนโลกนี้ และเธอตัดสินใจแล้วว่า ความรักและความทนุถนอม ที่บุญอิ่มมีต่อลูกสาวของเธอ จะปกป้องรักษาลูกน้อยของเธอเอาไว้ ซึ่งบุญอิ่มก็กล่าวคำขอบคุณป้าสมบูรณ์ และเดินกลับบ้าน ท่ามกลางความมืดสลัวของยามค่ำคืนนี้ ในใจบุญอิ่มเต็มไปด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้ เพื่อรักษาลูกน้อยของเธอเอาไว้จากแม่ซื้อที่ยังคงเฝ้ารอคอยอยู่ในเงามืดของบ้านเธอ